โอเคค่ะ ถ้าดังไปยกมือนะคะ <laughs> ค่ะ ทีนี้ไม่ทราบว่าทางคณะผู้จัดแจกเอกสารไหมคะ จะมี 3 ชุดด้วยกันเนาะ ชุดหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของรูปแบบในการเขียนรายงานผลงานวิจัย ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นของ แบบฟอร์มของเงินรายได้กรมนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามในส่วนของเอกสารวิชาการเกษตร ซึ่งเป็นวารสารประจำของกรมวิชาการเกษตรก็ใช้อันนี้เหมือนกัน คือตอนแรกเราลองเช็คดูแล้วปรากฏว่าเหมือนกันเนาะ เราลองอ่านดูแล้วก็โอเคอยู่เพียงแต่ว่ามีบางจุดที่เราว่ามันน่าจะต้องปรับปรุง ปรากฏว่าพอเช็คไปแล้วน่ะคณะท่านที่ปรึกษากรม ซึ่งเป็นผู้จัดทำอันนี้ขึ้นมานี่ตอนนี้อายุใกล้ๆ 80 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นบางส่วนก็จะ out of date ไป ซึ่งเราก็จะบอกให้ว่าบางจุดเราไม่ต้องไปตามเขาทั้งหมดเลยเนาะ ผู้ ที่ปรึกษานิลุบลพาหัวแข็งเนาะ เพราะฉะนั้นบางจุดเราจะไม่เอาแต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันในรายละเอียดนะคะ แล้วก็จะมี งานวิจัย 2 ชิ้นที่จะเอามาเป็นตัวอย่างให้พวกเราได้ดูกันนะคะ ชิ้นหนึ่งจะเป็นภาษาไทยเป็นแบบจะให้ดูว่าอะไรที่ธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ว่าอันที่สองเนี่ยขออภัยด้วยที่เป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษจริงๆแล้วน่ะตั้งใจว่าจะให้พวกเราน่ะ ได้เห็นเวอร์ชั่นที่เราเขียนปรับผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งไม่ต้องแก้ไขเลยเนาะ แล้วก็มันเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำใบมันสำปะหลังเป็นอาหารสัตว์ ซึ่งเราทำเป็นซีรีส์เลย ซึ่งในการเขียนงานวิจัยเราไม่ได้เขียนไว้เยอะแยะมากมายอย่างนั้น แต่ว่าพอทำไปแล้วมันสนุก พอสนุกเนี่ยเอาไปให้ผู้ใช้ประโยชน์เขาใช้ พอเขาไปใช้ปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่า อาจารย์ช่วยทำอันนี้ให้หน่อยสิ อยากใช้อันนี้ด้วย เราก็กลับมาทำเพิ่ม ทำเพิ่มแล้วก็ไปหาเกษตรกร ไปพาเกษตรกรทำ เพราะฉะนั้นมันก็ได้เป็น package of technology ตั้งแต่ งานวิจัยจนกระทั่งถึงผู้ใช้ประโยชน์ แล้วก็มีโอกาสได้ไป บรรยายนะคะ เหตุผลที่ได้บรรยายในงานประชุมของเซียส ไม่ใช่เลยตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานของเซียสเลยนะคะ พี่ๆศูนย์ระยองกับศูนย์ขอนแก่น ซึ่งเขาเป็นผู้อาวุโสนะเขาเป็นคนดีลงานกัน แต่ว่าเขาไปต่างประเทศกันจนเบื่อแล้วนะคะ แล้วก็เป็นปีที่3แล้ว แล้วปีนั้นนะเขาจัดที่ประเทศลาว ซึ่งมันใกล้เนาะ แล้วก็เราเน่ะพัฒนาในเรื่องของอาหารสัตว์จากใบมันสำปะหลัง แล้วก็กำลังเป็นที่ต้องการของเกษตรกรมากอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยอยากให้เราไปโชว์ เราเลยได้โอกาสแล้วก็โชว์แบบเต็มที่เลยเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนท้าย แต่อันดับแรกเดี๋ยวเราดูอะไรที่พื้นๆกันไปก่อนนะคะ เรากดเองใช่ไหมคะ ค่ะ ทีนี้พอได้รับโจทย์มาว่าในเรื่องของการเขียนงานวิจัยที่มีคุณภาพเนาะก็มานั่งคิดว่าเอ้า เขียนให้มีคุณภาพเนี่ยมันเขียนยังไงวะนะคะ คือถ้าอ่านปุ๊บเนี่ยหนึ่ง paper ปุ๊บเนี่ยเราบอกได้ว่าอันนี้มีคุณภาพแต่จะให้คำจำกัดความว่าคุณภาพมันเป็นยังไงเนี่ยก็เริ่มจะสงสัยในตัวเองแล้วว่ามันอะไรนะคะ เมื่อคืนนี้ก็เลยมานั่งดูว่ามันน่าจะเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างนะคะ สิ่งหนึ่งที่คิดออกมาได้ก็คือว่ามันต้องมีผลงานดีก่อน ใช่ไหมคะ ถ้าผลงานไม่ดีนี่ถึงยังไงถึงคุณจะเขียนเก่งยังไงมันก็ไปไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีผลงานที่ดี และผลงานที่ดีเราจะได้มาจากไหน จากการที่พวกเราเนี่ยมานั่งอยู่ด้วยกัน ตั้งแต่เมื่อวานวันก่อนมาเนี่ยเนาะ นั่งอยู่ด้วยกันแล้วก็พวกเรานำเสนอ paper แล้วก็ท่านที่ปรึกษาแล้วก็พวกเราช่วยกันปรับปรุงแก้ไขนั่นแหละเป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้ผลงานที่ดีที่พร้อมที่จะ เขียนเป็นงานวิจัยที่มีคุณภาพได้นะคะ อันนี้ในความคิดของเรานะคะค่ะ ทีนี้อันที่สองก็คือพอผลงานดีแล้วเนี่ย เราก็จะต้องสามารถสื่อสาร กับผู้อ่านให้เขาเข้าใจได้ง่าย ถ้าเขียนแล้วคนอ่านเขาอ่านเข้าใจได้ง่ายนะคะ กระชับไม่วกวน มีความถูกต้องแล้วก็น่าเชื่อถือทางวิชาการนะคะ ค่ะ แล้วข้อสำคัญก็คือว่าถ้าจะไปตีพิมพ์หรือรายงานสู่หน่วยงานไหนก็ตามแหล่งไหนก็ตามนี่เขามีกฎระเบียบยังไงขอให้ follow ตัวนั้น อย่างหนึ่งที่เรามักเห็นก็คือว่าเขาจะจำกัดว่ามีกี่หน้า ถ้าเขาบอก 15 หน้าเราต้องโชว์ได้ว่า 15 หน้า ถ้าเขาบอกเราว่า 4 หน้าเราก็ต้องทำได้ 4 หน้า เท่าไหร่ก็ได้เราเป็นนักวิจัยเนี่ยเราต้องสามารถเขียน เอกสารของเรานี่ได้ตามที่ แหล่งที่เขาจะตีพิมพ์ให้เรานี่สามารถที่จะรับได้เนาะอย่าไปต่อรองว่าโอ๊ยฉันเขียนไม่ได้หรอกขอเป็น5แผ่นได้ไหม6แผ่นได้ไหมอันนี้เราจะเจอเป็นประจำในเรื่องของการเขียนผลงานวิจัยดีเด่นพอเราบอกว่า15หน้านะอุ๊ยขอแถม1เป็น16ตอนหลังพวกเราก็เลยบอกว่าอ๋ออยากแถมเหรอได้ เราจะตัดหน้าละ1คะแนนเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้กรมวิชาการเกษตรเวลาที่เราพิจารณาเรื่องดีเด่นหมายถึงพวกคณะผู้เชี่ยวชาญเราก็จะตัดหน้าละ1คะแนนมีคนหนึ่งเอามา30หน้าคิดดูว่าจะเหลือคะแนนไหมเนาะอันนี้พูดให้ฟังค่ะเพราะนั้นนี่คือความคิดของเราว่าถ้าจะเขียนผลงานวิจัยให้มีคุณภาพเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเรามี2ข้อนี้แหละ แต่ว่าถ้าใครจะมีข้ออื่นๆช่วยเติมมาได้ไหมคะเราคิดได้แค่นี้นะคะเดี๋ยวค่อยถ้าจะเติมค่อยเติมให้น้องๆทีหลังค่ะ ค่ะทีนี้เวลาเราเขียนผลงานวิจัย มันก็ต้องดูแหละว่ามันมี pattern หรือมีองค์ประกอบหรือมีหัวข้ออะไรบ้างที่เราจะต้องเอามาใช้นะคะหรือเขียนอย่างไรนั่นแหละโครงสร้างนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะของกรมวิชาการเกษตรเวลาเราเขียนเอกสารวิชาการอื่นมันก็จะ follow อันนี้แหละแต่ว่ามันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปแล้วแต่แหล่งที่เราจะตีพิมพ์นะคะเราก็เลยจะยึดอันนี้แหละมาพูดให้พวกเราฟังนิดนึงค่ะ ค่ะตั้งแต่อันดับแรกเลยคือชื่อเรื่อง ถ้าเป็นชื่อเรื่องนะคะถ้าเรามีอิสระในการเขียนถ้าเราไป publish ที่อื่น เขียนได้เลยตามความคิดเราเนาะไม่ต้องไปตั้งชื่อตามที่เราเขียนไว้ในทะเบียนวิจัยแต่เขียนให้มันน่าสนใจกระชับแล้วก็ได้ใจความที่ครอบคลุมวัตถุประสงค์นะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเขียนรายงานอะไรของเราปกติอันนั้นมันจะมีข้อกำหนดเนาะว่าเราชื่อนี้เราก็ต้องตามนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะทีนี้พอดูแล้วเนี่ยส่วนที่ผ่านมาที่เรามักจะเจอว่า พวกเราเขียนแล้วมันมีปัญหาหรือตรงไหนที่ยังไม่ถูกต้องก็คือชื่อภาษาไทยนี่ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราตามอยู่แล้วเนาะเราตามชื่อเรื่องในการ เขียนรายงานของพวกเราแต่ว่าถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยพวกเราจะมีปัญหาอันที่หนึ่งไม่รู้จะเขียนว่ายังไงอันที่สองเวลาเขียนไม่รู้หลักเกณฑ์ที่ถูกต้องนะแต่ว่าจริงๆก็คือดูในเอกสารที่เราแจกนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราจะหยิบเอาเฉพาะอะไรที่จะต้องระวังหรือพวกเราผิดบ่อยๆนี่มาให้ดูเนาะชื่อภาษาอังกฤษก็คือเราจะเอาพิมพ์ใหญ่ทุกคำยกเว้น preposition คำเชื่อม คำอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ3ตัวนี้ article พวกนี้จะเป็นตัวเล็กนอกนั้นเขาจะใช้ตัวใหญ่หมดเลยเราก็ยกตัวอย่างผลงานวิจัยของเรา2เรื่องมาให้พวกเราดูนะคะ ค่ะทีนี้พอตรงคณะผู้วิจัยซึ่งไม่ควรมีปัญหาแต่สิ่งหนึ่งที่เราเจอก็คือว่าใส่มาเลยทันทีเลยนางสาวนางนายไม่รู้ใส่มาทำไมเนาะเราจะต้องไม่ใส่นะคะค่ะแล้วก็ในเรื่องของหน่วยงานที่เราสังกัดซึ่งปกติเนี่ยเอกสารวิชาการเนี่ยมันจะมีหลักการอยู่แล้วว่า เราจะใส่ยังไงแต่ว่าถ้าเป็นของเงินรายได้เนี่ยมันจะต่างจากเขานิดนึงตรงที่ว่าพอเวลาเราใส่ฟุตโนตเนี่ยมันจะต้องใส่คือมันจะมีหน่วยงานของหัวหน้าโครงการอยู่แล้วก็คนอื่นเนี่ยถึงค่อยใส่ฟุตโนตอันนี้จะต่างจาก อันอื่นเขานะคะแต่ว่าถ้าเอกสารวิชาการอื่นจะเหมือนกันเดี๋ยวค่อยดูตัวอย่างค่ะ ค่ะทีนี้มาถึงบทคัดย่อ บทคัดย่อจริงๆแล้วเนี่ยมีแค่นี้เองคือขอให้คุณมีวัตถุประสงค์หลักมีสถานที่มีเวลาในการทำการวิจัยมีวิธีดำเนินงานแล้วก็ ผลการทดลองอย่างสั้นๆเพราะนั้นกระชับอย่างนี้ได้เลยถ้าเป็นเราเนี่ยเราชอบสไตล์นี้มากกว่านะคะ โดยเฉพาะถ้าสมมุติว่าเราส่วนใหญ่อะมันจะมีจำกัดออกมาว่า150คำนะหรือ100คำนะ300คำนะซึ่งมันจะแตกต่างกันออกไปเนาะเราก็ทำตามนั้นให้ได้ก็แล้วกันค่ะ ค่ะทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะจากอันที่ตั้งแต่ชื่อเรื่องเป็นต้นมาเนี่ยนะคะ ค่ะมองไม่เห็นหรอกแต่ว่าไม่เป็นไรไม่ต้องมอง <laughs> นะคะแต่จะเอาให้ดูว่าเอาถ้าสมมุติว่าชื่อเรื่องมันอย่างนี้อันนี้ไม่ใส่ภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็มีบทคัดย่อพอบทคัดย่อก็คือว่าเราก็จะบอกเลยว่าเราทำไปเพื่ออะไรนั่นก็คือวัตถุประสงค์แหละนะคะแล้วเราทำช่วงไหนถึงช่วงไหนปีไหนถึงปีไหนนะคะใช้แผนการทดลองอะไรแล้ววิธีการทดลองเรามีอะไรบ้างนะคะ ก็บอกวิธีการทำสั้นๆออกมานะคะเสร็จแล้วก็บอกว่าผลการทดลองเราได้อย่างไร นี่คืออันที่ formal ที่สุดเลยนะคะ ค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือโชว์ให้ดูนิดนึงว่าเวลาที่เราใส่ชื่อที่มาจากหลายหน่วยงานเนาะนิรุบลเนี่ยมาจากหน่วยงานหนึ่งแต่อีก2คนหนึ่งนี่อยู่อีกหน่วยงานหนึ่งเพราะฉะนั้น เราก็จะใส่ตัวเลขกำกับแล้วก็เราก็จะมาโชว์อยู่ตรงท้ายของบทคัดย่อหน้าแรกถ้าเรามีหลายหน้าเนาะถ้ามี2หน้าก็จะใส่ไว้ในหน้าแรกอันนี้คือหลักปกติในการเขียนนะคะ ภาษาอังกฤษก็เหมือนกันนะคะ ค่ะ ทีนี้บางทีเราเขียนโครงการใหญ่มากเลยนะแต่ว่า บทคัดย่อมันจะต้องสั้นเพราะว่ามัน มีกำหนดไว้ว่ากี่ตัวนะคะเราจะทำยังไงแล้วก็เงินรายได้ก็คือมันจะพิเศษกว่าเขาอย่างที่เราว่าเนาะ ค่ะไม่เห็นหรอกไม่เป็นไรนะคะค่ะก็จะมีชื่อไทยมีชื่ออังกฤษก็ตามที่เราบอกว่ามันจะต้องทำยังไงแล้วทีนี้พอเรามาใส่ตัวเลขเนี่ยตรงเงินรายได้เนี่ยโครงการเงินรายได้เขาจะกำหนดไว้เลยว่าให้คุณใส่หน่วยงานที่ทำแต่ว่าให้ใส่ของหัวหน้าหรือคนอื่นในทีมที่อยู่ในแหล่งนั้นในที่นั้นเนาะแต่ถ้าเป็นคนอื่นๆปุ๊บนะถึงค่อยใส่ตัวเลขอันนี้จะต่างจากคนอื่นเขานะคะพอใส่ตัวเลขเสร็จปุ๊บก็ถึงค่อยมาบอกว่าอยู่ที่หน่วยงานไหน ค่ะ ค่ะแล้วทีนี้เวลาที่เขียนบทคัดย่อสั้น มีหลายระดับมากเลยเราจะเอาสั้นที่สุดเป็น summary หรือสั้นปานกลางหรือจะยาวสมัยก่อนเนี่ยที่เราทำงานวิจัยแล้วก็มันจะมีสัมมนาถั่วลิสงอันนั้นจะเป็นเหมือนบทคัดย่อยาวๆเนาะท่านอาจารย์บุญมีเพราะนั้นก็คือมันจะเป็นบทคัดย่อยาวๆแล้วตามด้วยตารางจบเลย คือไม่ต้องไปเขียนเรื่องเต็มแล้วแต่ว่านั่นคือบทคัดย่อมันจะยาวแล้วก็ได้ความหมายดีนะคะแต่ว่าในกรณีของเราเนี่ยต้องการสั้นเพราะฉะนั้นพอสั้นปุ๊บเนี่ยเรามีตั้ง3การทดลองแล้วเราจะไปใส่อะไรเยอะแยะมากมายไม่ได้เพราะนั้นเราก็จะบอกเลยว่า วัตถุประสงค์ในการทำงานของเราคืออะไรเนาะแล้วเราทำงานที่ไหนช่วงไหน มีกี่การทดลองค่ะแล้วเราได้ผลว่าอย่างไร จบเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบสั้นๆค่ะ ทีนี้อีกแบบหนึ่งที่มันจะขึ้นกับยุคสมัยขึ้นกับเจ้าของบรรณาธิการหรืออะไรที่เขาจะดูแลในเรื่องของการ publish เนาะก็จะมีบางคนเขาจะชอบมากเลยในเรื่องของการ intro แต่เราเนี่ยเราสามารถที่จะเขียนได้ทั้งสองอย่างคือ intro ก่อนก็ได้แล้วค่อยเข้าวัตถุประสงค์เข้าอะไรไปแต่ว่าการที่เราจะ intro เนี่ย สิ่งหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นก็คือพอ intro แล้วมันไปเลย <laughs> มันลงไม่ได้มันจะยาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เมื่อไหร่ที่เราอยู่ในอารมณ์แบบนั้นเราก็จะตัดของเราทิ้งชกแล้วเราก็ไปขึ้นเลยว่าเพื่ออะไรคือเอาวัตถุประสงค์ขึ้นมาแล้วก็ทำอะไรแล้วได้อะไรไปไปเลยจบเลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในอารมณ์ที่เราพร้อมที่จะเขียนโดยมี intro เราก็จะสามารถ intro ได้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่างานอะไรก็ตามที่น้องๆมาเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยเราจะไม่ fix ตายตัวว่าคุณจะต้อง intro มานะคุณ intro ได้ intro มาเลยแต่ถ้าคุณ intro ไม่ได้คุณทำแบบนี้เพื่อให้มันอยู่ในกฎเกณฑ์ของการเขียนเนาะใช่ไหมเพราะนั้นดร.อ้วนเขียนได้ไหมอ่ะ ปรากฏว่า พวกเราก็ไปคอมเมนต์ผลงานดีเด่นของดร.อ้วนดร.อ้วนก็ไปใส่ intro มาปรากฏว่า intro มันก็มันยาวคือมันหาที่ลงไม่ได้ตัวนั้นจะเป็นปัญหาแต่ถ้าใครอยากฝึกตัวนั้นก็เป็นอะไรที่ดีนะเราก็เห็นด้วยแต่เราไม่มีความสามารถตรงนั้นเราจะได้เป็นบางครั้งบางอารมณ์เนาะ ค่ะ อันนี้ก็คงจะโชว์แค่นั้นนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นอันสี่ส่วนแรกนี้เราคุยกันไปแล้วว่าเราจะเขียนอะไรยังไงเนาะค่ะทีนี้มาถึงคำนำตรงนี้มันจะบอกก็คือมันจะบอกความสำคัญของงานที่มาของการทำวิจัยประเด็นปัญหานะคะแล้วเรามีสมมุติฐานอะไรนะคะรวมไปถึงผลงานวิจัยที่เขาทำมาแล้ว พร้อมการอ้างอิงนะพร้อมการอ้างอิงนะตรงนี้อยากย้ำนะคะข้อสำคัญในปัจจุบันนะคะโดยเฉพาะของกรมเราจะเน้นมากก็คือว่าคุณจะต้องมีวัตถุประสงค์อยู่ตรงท้ายของ การเขียนคำนำซึ่งพอตรงนี้พอเราคอมเมนต์กันในตอนที่เราดูผลงานวิจัยดีเด่นเนาะ ปรากฏว่าพอน้องๆเขียนกลับมาเอ้าเรางงว่าเฮ้ย ให้มันไปเอาวัตถุประสงค์มาแล้วมันเอาอะไรใส่มาก็เลยพยายามมาเน้นย้ำให้ตรงนี้ว่าเวลาเราเขียนเราจะเขียนยังไงเวลาเราจะลงในส่วนของ คำนำเนาะ ค่ะ ทีนี้เวลาเขียนคำนำอ่ะถ้าสมมุติว่าเป็นตัวโครงการเนาะมันจะง่ายมากเลยถ้าเราเขียนโครงไว้ดีโครงไว้ดีก็คือถ้าหลักการเหตุผลเราดีแล้วเนี่ยมันยกมาได้เลยอ่ะคำนำเนาะแต่แล้วก็หรือบางคนตรงคำนำน่ะยังไม่ได้ใส่วัตถุประสงค์ก็แค่มาเติมวัตถุประสงค์เป้าหมายขอบเขตงานวิจัยแล้วแต่เราจะใส่ได้ไงแต่อย่างน้อยที่สุดมันต้องมีวัตถุประสงค์ถ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคุณได้มาตรฐานแล้วแหละนะคะ ค่ะแล้วก็ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือลอยลงไปเลยอย่างที่เราว่าเนาะจะเขียนเรื่องท่อนพันธุ์มันสำปะหลังแต่ฉันก็ไปไล่ยาวความสำคัญของมันสำปะหลังส่งนำเข้าส่งออกอะไรอะไรเยอะแยะวุ่นวายแล้วหาที่ลงไม่ได้หรือบางคนลอยอยู่บนฟ้าดีๆหล่นตุ๊บมาตรงเมล็ดพันธุ์เลยเพราะว่ายังไม่มีความสามารถในการเชื่อมโยงภาพใหญ่มาสู่ภาพเล็กเนาะอันนี้มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวแต่ว่าความสามารถเฉพาะตัวจะเกิดขึ้นได้ก็คือว่าเราต้องฝึกฝนอ่านเยอะๆเขียนเยอะๆเขียนไปเขียนมาเดี๋ยวมันได้เองสมองของคนเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ประหลาดมากคือบางทีเราไม่คิดหรอกว่าเราจะทำได้แต่พอเราทำไปเรื่อยๆอ่ะบางทีมันก็ปิ้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะนั่นคือต้องอาศัยการฝึกฝนการอ่านการหาประสบการณ์เยอะๆนะคะ ค่ะแต่บางครั้งเนาะมันก็ไม่จำเป็นว่า intro หรือบทนำเราเนี่ยจะต้องไปมีทฤษฎีสมมุติฐานอะไรเยอะแยะมากมายบางครั้งน่ะมันมีหลักการอยู่บ้างแล้วก็มันมีการ บางทีพอเราทำงานเนี่ยพอทำไปเราจะเห็นพอเห็นปุ๊บเอ้าถ้าอย่างนี้มันเอาไปทำอันนั้นได้นี่อะไรอย่างเงี้ยพอลองทำมันมีศักยภาพถ้าอย่างนี้เราก็มาเขียนเข้าไปในคำนำได้นะคะเหมือนของเราอันเนี้ยเราทำเรื่องการขยายพันธุ์อ้อยปลอดโรคใบขาวโดยวิธีเร่งรัดเรารู้ว่าการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพื่อผลิตพันธุ์ปลอดโรคน่ะถ้าเราได้ต้นกล้าเนี่ยเอาไปปลูกในแปลงปุ๊บอู้มันแตกกอเยอะแยะเลย ทีนี้เราก็เอ้ามันแตกกอแล้วมันเหมือนตะไคร้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เฮ้ยไอ้ลองฉีกมันเหมือนกอตะไคร้เอามาเสียบใหม่ดูซิมันได้นี่มันได้นี่มันงอกใหม่ได้มันก็ขยายพันธุ์รวดเร็วได้ว่าแล้วเราก็มาเซตวิธีการในการที่จะทำวิจัยเนาะถ้าอย่างนี้มันก็ได้นั่นก็คือว่าลักษณะอันนี้พูดถ้าพูดถึงเฉพาะในเรื่องการเขียนก็คือว่ามันสามารถที่จะเอามาอ้างอิงได้ว่าเรามีการ observe เบื้องต้นมาแล้วว่ามันมีศักยภาพในการที่จะ พัฒนาเทคโนโลยีได้เนาะถ้าเราอ้างอย่างนี้ก็อ้างได้เหมือนกัน ค่ะ ทีนี้มีอีกอันที่พวกเราแจกเนาะอันที่แจกไปนะคะตัวอย่างในเรื่องของการศึกษาวิธีการเตรียมท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเนี่ยอันนี้จะเป็น introduction ที่มีพร้อมครบแล้วก็กระชับเนาะเราอยากให้พวกเราลองไปศึกษาดูแต่ว่ายังไงก็ตาม paper ที่เราแจกเนี่ย มันเป็นงานเมื่อ อายุมันประมาณ10ปีเนาะเพราะฉะนั้นเวลาพวกเราอ่าน paper ให้ดูนิดนึงนั่นคือมันจะเกิดการ out of date ขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นอ่านแล้วอย่าเชื่อตามนั้นว่าเราจะต้องทำตามนั้น 100% เนาะต้องดูด้วยว่าในปัจจุบันทิศทางหรือลักษณะการเขียนนะมันควรจะปรับเปลี่ยนไปอย่างไรให้เราดูโครงตัวสำคัญไว้แล้วก็มาปรับเนาะเพราะฉะนั้นงานทดลองนี้ที่จะโชว์ให้เห็นก็คือว่ามันกระชับเนาะมันบอกได้ว่าความสำคัญมันอยู่ตรงไหนประเด็นปัญหามันคืออะไรแล้วมันมีทฤษฎีหรือสมมติฐานอย่างไร มีงานวิจัยที่ผ่านมาแล้วเนาะเขาทำอะไรไว้บ้างแล้วแล้วเราจะต่อยอดไปถึงไหน ซึ่งถ้าพวกเราอ่านแล้วก็จะเห็นนะคะ จะมีค่อนข้างเยอะแล้วก็สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ตอนสุดท้ายก็คือเราก็จะมาขมวดว่ามันยังไม่มีการศึกษานะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำงานวิจัยเรื่องนี้เพื่อจะได้เป็นแนวทาง ให้คำแนะนำเกษตรกรหรือผู้เกี่ยวข้องได้ สมัยโน้นคือเราเขียนตรงนี้แหละคือวัตถุประสงค์ แต่ลักษณะการเขียนวัตถุประสงค์ในสมัยโน้นเนาะว่าประมาณนี้แหละคือวัตถุประสงค์ ค่ะ ทีนี้อันนี้เราจะเอาให้ดูว่าอันนี้นี่ใหม่มาหน่อยนะคะ เป็นงานที่เราทำในเรื่องเกี่ยวกับพันธุ์อ้อยปลอดโรคในปัจจุบันตอนนี้กำลังเขียน รายงานฉบับเต็ม รายงานฉบับสมบูรณ์เนาะอันนี้ก็จะปรับดีขึ้นมาหน่อยจากที่ 10 ปีที่แล้วนั่นก็คือเราก็จะบอกว่าคือยกตรงหลักการเหตุผลนะมา แล้วเราก็ตอนท้ายเราก็จะบอกว่า ดังนั้นคณะผู้วิจัยจึงจะทำโครงการนี้เพื่ออะไรนะคะ ค่ะ จะโชว์ให้เห็นในเรื่องของการใส่วัตถุประสงค์ลงในคำนำนะคะ ค่ะ แล้วอีกอันนึงนะคะ อันนี้นี่เป็นรายงานที่เราส่งไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อก่อนเกษียณนะคะ นั่นคือพอตอนท้ายเนี่ยเราก็จะบอกมาว่าดังนั้นอ้างหน่วยงานเนาะเพราะเราทำงานวิจัยร่วมกัน แล้วก็จะบอกว่าเราทำอะไรว่าเราทำเพื่อมีวัตถุประสงค์อะไรมีขอบเขตงานยังไงนะคะ มี detail อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ